ของทุกคนที่ได้รับผลกระทบ จึงพัฒนาโปรแกรม AIA Life Advisor โปรแกรมที่จะช่วยสร้างรายได้เสริม และรองรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาการว่างงานอยู่ในช่วงวิกฤตเช่นนี้ ให้คุณสามารถบริหารเวลาทำงาน และชีวิตส่วนตัวของคุณเองได้อย่างลงตัว AIA Life Advisor ให้คุณก้าวสู่การเป็นที่ปรึกษาด้านการประกันชีวิตได้ภายใน 2 เดือน พร้อมการสนับสนุนต่างๆ 100%รวมถึงเข้าร่วมกิจกรรม และทำกิจกรรมกับผู้บริหารหน่วยให้ครบ 100%ตามที่กำหนด คุณจะได้รับค่าส่งเสริมผลงานเดือนละ 4,000 บาท เป็นเวลา 2 เดือน ไม่เพียงเท่านั้น หากคุณสามารถทำผลงานเบี้ยประกันชีวิตปีแรก คุณจะรับเพิ่มอีก 1,000 บาทต่อ 1 ราย สูงสุด 2,000 บาทใน 2 เดือน เดี๋ยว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 ก่อน ฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับ และคุณยังสามารถเข้าสู่การเป็นตัวแทนเต็มเวลาอย่าง AIA Financial Advisor ได้อีกด้วย ซึ่งเปิดโอกาสให้คุณได้รับผลประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นปีแรก โบนัสรายไตรมาส โบนัสรายปี ค่าคอมมิชชั่นปีต่อ ท่องเที่ยว สวัสดิการ ค่าตอบแทนสมทบ ผลประโยชน์จากอาชีพ หากสนใจ เพียงคุณมีอายุระหว่าง 20-45 ปี มีวุฒิการศึกษาระดับอนุปริญญาตรีขึ้นไป หรือม.6 พร้อมประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 1 ปี และไม่เคยออกรหัสกับ AIA มาก่อน มาเปิดโอกาสด้านอาชีพและความก้าวหน้าให้ตัวคุณเองกับ AIA Life Advisor แค่เริ่มก้าวความสำเร็จก็เริ่มใกล้